วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับตัวเครื่อง Voltage tester HABOTES HT89 นะครับหรือว่าเครื่องวัดแรงดันไฟฟ้าแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วนะครับเขาเป็นการพัฒนามาจากตัวไขควงวัดไฟนะครับที่ช่างสมัยก่อนนะครับใช้สำหรับเช็คไฟนะครับว่าสายไหนเป็นสาย line เป็น neutral นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นสาย line นะครับเขาก็จะมีไฟขึ้น ถ้าเป็น neutral นะครับ มันก็จะไม่มีไฟนะครับ แล้วเรามาดูตัวนี้บ้างนะครับ เช็คเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ เข้าไปฝั่ง neutral นะครับ แล้วกดดูโวลต์ได้เลยครับ เนี่ย0โวลต์เป็นสาย neutral นะครับ ถ้าเป็นฝั่งสายไลน์บ้างล่ะเขาจะมีเสียงแจ้งเตือนดังแบบนี้ แล้วก็กดดูแรงดันได้เลยนะครับ แบบนี้เลย อีกข้อดีหนึ่งนะครับ คือใช้ตรวจเช็คพวกไฟรั่วได้นะครับสำหรับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือช่างหรือว่าเป็นตู้เย็นพัดลมทีวีอะไรต่างๆนะครับ เราเอาไปแตะกับตัวพื้นผิวแบบนี้นะครับ